โอเคนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาต เดี๋ยวอีกทีหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะเมื่อกี้ไมค์น่าจะมีปัญหานะครับอตอนนี้สัญญาณน่าจะได้ยินแล้วก็เดี๋ยวรอท่านผู้ชมเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะครับเมื่อกี้เกือบร้อยกว่าท่านนะครับเข้ามาแล้ว ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับก็เดี๋ยวเรากำลังติดตามบรรยากาศนะครับว่าเอ้ยเมื่อค่ำคืนนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับว่า หลายคนก็มีความกังวลมีห่วงใยนะครับไม่ว่าจะเป็นเพจธรรมศาสตร์เองก็โพสต์นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องก้องนะครับโอเคเดี๋ยวให้เพื่อนน้องก้องได้เล่าอีกทีหนึ่งนะครับว่าเมื่อเช้าเอ่อเมื่อช่วงสายใช่ไหมฮะว่าติดต่อไปแล้วปรากฏว่าไม่ได้รับ
ครับ ใช่ครับ
การตอบมา
ติดต่อไม่ได้เลยใช่ครับ
อืมโอเคเดี๋ยวเราอีกทีหนึ่งเนาะ ติดที่เสื้ออะไรก็ได้ครับ เราก็น่าจะคุยได้เลย สัญญาณชัดเจนไหมครับเดี๋ยวรอฟังท่านผู้ชมนะโอเคเดี๋ยวเราเริ่มมาอีกทีหนึ่ง
ครับผม ก็สำหรับเมื่อวานนะครับทางเครือข่ายรามเราเนี่ยก็ได้ติดต่อทางพี่ก้องไปตอนเช้าว่าให้มาร่วมงานมีงานกิจกรรมแล้วก็พี่ก้องเนี่ยครับขาดการติดต่อไม่สามารถติดต่อได้เลยซึ่งผิดสังเกตนะครับทางเราเองก็ รู้สึกแปลกๆอยู่แล้วแต่ว่าตอนนั้นก็ยังไม่ได้ไม่ได้สงสัยอะไรมาก
แป๊บหนึ่งนะครับ
เราก็จึงไปทำกิจกรรมกันครับจนในช่วง ในช่วงบ่ายครับช่วงบ่ายจนเกือบเย็นละทางพี่ในเครือข่ายอีกคนนึงติดต่อมาว่าพี่ก้องเนี่ยโทรมาโทรมาหาด้วยเบอร์แปลกที่ไม่ใช่เบอร์พี่ก้องนะฮะว่าตอนนี้พี่ก้องโดนจับอยู่ที่ปอทแล้วก็โดนตำรวจยึดโทรศัพท์ คิดว่าน่าจะโดนพรบหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์หรือก็คือหนึ่งหนึ่งสองนั่นเองฮะทีนี้ทางเราก็เลยอาทำการเช็คข้อมูลว่าจริงไหมอยู่ปอทจริงหรือเปล่าแล้วพอเราเช็คข้อมูลจนแน่ใจแล้วนะฮะก็ทราบว่าพี่ก้องอยู่ปอทจริงแต่ว่าปอทเนี่ยในช่วงเป็นช่วงที่เลิกเลิกทำงานไปแล้วเราจึงคิดว่าน่าจะมีการฝากขังขึ้นแล้วในเขตพื้นที่ของปอทก็เป็น ทุ่งสองห้องนี่นะครับเป็นสน.ทุ่งสองห้องเราจึงมาหาพี่ก้องที่สน.ทุ่งสองห้องในตอนดึกแล้วแล้วก็พบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจข้างหน้านะครับในตอนแรกเจ้าหน้าที่ตำรวจจะไม่ให้เข้าไปพบนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าอยู่จริง แต่ทางเราทางเครือข่ายก็ยืนยันว่าเออต้องขอได้เห็นหน้าได้ยินเสียงก่อนก็มีการเจรจากับเจ้าหน้าที่เป็นเวลาเกือบชั่วโมงนะครับจนในที่สุดเจ้าหน้าที่ก็ยอมให้ ตัวแทนสามคนนะครับเข้าไปข้างในโดยไม่อนุญาตให้บันทึกภาพบันทึกเสียงเด็ดขาดแล้วก็ได้เข้าไปคุยพี่ก้องนะครับก็ทราบมาว่าตอนพี่ก้องโดนจับเนี่ยนะครับมีตำรวจสี่นายนะครับสี่นายเนี่ยไปเคาะประตูเชิญถึงห้องเลย แล้วก็ระหว่างทางที่มาปอทเนี่ยนะครับก็ได้ทำการยึดโทรศัพท์ซึ่งเป็นของกลางเอาไว้จึงทำให้พี่ก้องเนี่ยไม่สามารถติดต่อญาติคนสนิทหรือทนายได้แล้วก็ได้มีการสอบสวนขั้นต้นไปแล้วโดยที่ไม่ได้แจ้งทนายหรือไม่ได้แจ้งคนสนิทเลยสุดท้ายพี่ก้องก็มาอยู่ที่สน.ทุ่งสองห้องเนี่ยนะครับเป็นเวลาหนึ่งคืนแล้วทางพวกเราเครือข่ายรามคำแหงก็ปักหลักกันมาตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนเช้าวันนี้เพื่อรอว่า จะส่งตัวพี่ก้องไปทางไหนต่อว่าน่าจะส่งตัวไปที่ปอทนะครับแล้วก็ video conference กับทางศาลนะครับผมแล้วก็มีอีกท่านหนึ่งที่โดนจับมาด้วยคดีเดียวกันแต่ว่าไม่ได้รู้จักกันมาก่อนนะครับก็คือโดนพรบคอมกับมหนึ่งหนึ่งสองครับตอนนี้มีทั้งหมดสองคนที่ทางปอทนำมาฝากขังไว้ในทุ่งสองห้องนะครับก็ต้องรอดูสถานการณ์ต่อไปว่าทนายสิทธิ์จะมาตอนเช้าวันนี้แล้วจะเจรจายังไงบ้างครับผม
อืมโอเคได้นะครับขอบคุณมากนะครับผมก็นี่คือบรรยากาศในขณะนี้ยามเช้านะครับก็ ได้ยินไหมฮะสัญญาณโอเคเนาะเพราะว่าเมื่อกี้มันอาจจะมีปัญหานิดนึงก็เป็นบรรยากาศสดๆนะที่ทุ่งสองห้องนะครับขณะนี้เองก็ เหมือนมีการจับแล้วปรากฏว่าขั้นขั้นพื้นฐานจริงๆผมถามว่ามันก็ควรจะได้ทนายเนาะในในความคิดของผมเองเนี่ย ก็คงจะได้ทนายความนะครับก็วันนี้เองก็เดี๋ยวรอลุ้นนะครับก็คงมีการวิดีโอคอลแล้วไปที่ชั้นศาลนะครับ เราติดตามนี่แหละครับเหตุการณ์ที่ทุ่งสองห้องในขณะนี้นะครับ ก็ เป็นสิ่งที่ ผมก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรนะครับท่านผู้ชมก็คงได้ตัดสินใจดูนะครับว่าการที่จะจับกุมเนี่ยไม่ว่าจะคดีอะไรแล้วแต่เนี่ย ทนายก็ไม่ได้รับ คือเขาเรียกอะไรจริงๆขั้นพื้นฐานเนี่ยเราต้องมีทนายส่วนตัวเนาะการที่จะมาอยู่ที่ทุ่งสองห้องเนี่ย เนี่ยครับก็มีน้องๆเนี่ยครับของม.รามคำแหงก็มาให้กำลังใจแล้วก็คอยดู ว่าเออจะอะไรได้นะครับก็เป็นกำลังใจนะให้น้องก้องนะครับท่านผู้ชมก็คอยดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรในวันนี้ วันนี้ก็เป็นวันทำงานอยู่แล้วนะครับก็คงไม่มีอะไรก็คงเดี๋ยวต้องไปประกันในชั้นศาลนะครับเพื่อสู้คดีกัน นะครับ นี่คือสถานีตำรวจทุ่งสองห้องนะครับ ค่ำคืนที่ผ่านมานะครับบางคนก็มีความห่วงใยเอ๊ะเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็เลยมาทำข่าวให้นะครับในช่วงเช้านี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูในยามเช้าเลยนะครับบรรยากาศสดๆนะครับ แล้วก็ วันนี้เองได้ข่าวว่าจะมีที่อัยการใช่ไหมครับเป็นการเดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งนะครับ ในส่วนวันนี้เองก็เป็นในส่วนของอัยการก็จะมีการ ดำเนินคดีเกี่ยวกับสถานทูตนะครับที่มีการไปยื่นงานวัน เฉลิมนะครับ ก็ต้องรอดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไร นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ดูกันแต่เช้านะครับแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยในช่วงนี้นะครับ ส่วนในความคืบหน้าคดีนั้นจะเป็นอย่างไรก็เดี๋ยวช่วงบ่ายๆ ก็คงได้รับทราบกันเพราะวันนี้ ก็ไม่น่าเกินบ่ายสองน่าจะรู้ว่าจะได้รับการประกันตัวหรือไม่อย่างไรแต่การประกันตัวเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนนะครับโดยทั่วไป ที่คดียังไม่ถึงที่สุดเนี่ยก็มีสิทธิเสรีภาพในการประกันตัวนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงสังคมนี้มันลำบากครับท่านผู้ชมก็คือ นึกอยากจะบุกจับกลางคืนหรืออะไรเงี้ยบางทีมันก็มีหลายเคสที่เราเห็นเนี่ยก็มากมายนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเวลาทำงานเนี่ยทำไมต้องชอบทำยามวิกาลนะครับเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยก็ รู้สึกว่าขยันเป็นพิเศษหรือไม่นะครับในคดีนะครับเกี่ยวกับคดีการเมืองเนี่ยขยันมากนะครับไม่ต้องหลับต้องนอนกันเลยหรืออย่างไรนะครับอ่า Good morning Thailand ครับผมสวัสดีนะครับ Good morning นะครับผม ก็อย่างที่บอกนะครับว่า พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยก็คงเห็นแล้วเนาะว่าตอนนี้มันในเมืองไทยเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น นะครับก็ หวังว่าน้องก้องจะได้รับอิสรภาพเร็วๆนี้นะครับ ก็เดี๋ยว อย่างไรก็ขอตัวก่อนนะครับเพราะเดี๋ยวผมก็ไปทำภารกิจต่อนะครับช่วงเช้านี้ก็คงไม่มีอะไรมากมาย แล้วก็มีการเลื่อนเนาะคดีของที่สกายวอล์กเนี่ยเลื่อนไปแล้วนะครับได้ข่าวว่ามีการเลื่อนไปแล้วนะครับที่สกายวอล์กที่จะปรับพรบไอ้เขาเรียกว่าอะไรไม่ใส่แมสเนี่ยก็ อืมตามนั้นนะครับก็น่าจะเลื่อนไปแล้วแล้วก็ของผมเองก็พรุ่งนี้นะครับที่อัยการ สิบโมงเช้านะครับ สิบโมงเช้าก็จะได้ไปรายงานตัวนะครับไปเขาเรียกว่าขึ้นครั้งแรกนะครับ ก็รอดูว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรนะครับก็สวัสดีนะครับสวัสดีพี่นิดานิดาใช่ไหมครับนิดานะครับที่ดูจากนอร์เวย์นะครับก็เป็นไงบ้างครับนอร์เวย์คนนี้นะครับ ตอนนี้นอร์เวย์เป็นไงบ้างนะครับก็คือถอดหน้ากากแล้วใช่ไหมฮะได้ข่าวเพราะต่างประเทศส่วนใหญ่น่าจะได้ถอดหน้ากากกันแล้วนะครับเพราะว่าได้รับวัคซีนไม่ว่าจะเป็นไฟเซอร์อะไรเรียบร้อยนะที่ผมทราบข่าวมา อืมก็โอเคนะครับยินดีด้วยยินดีด้วยนะครับ ของเราก็รับกรรมต่อไปนะครับสำหรับประเทศไทยกว่าจะได้ถอดนี้ก็คงอีกสัก สี่ห้า เดือนนั่นแหละนะครับ อืมก็รอดูนะครับ ก็หากสัญญาณถ้าหากผิดพลาดประการใดเดี๋ยวผมต้องไปจัดการหน่อยว่ามีปัญหาอะไรจริงๆมันไม่น่าจะมีปัญหานะ สัญญาณ นะครับเสียงตอนที่สัมภาษณ์ทำไมเบาเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวต้องไปดูว่าเสียบสายถูกหรือไม่อย่างไรนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีข่าวอะไรคืบหน้านะครับก็ติดตามทางเพจเครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรีเราก็จะรายงานไปให้ทุกท่านได้ทราบกันบรรยากาศสดๆอย่างนี้แล้วนะครับ สำหรับช่วงนี้ก็ขอไว้เท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ